ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Lung num นะครับมี เหรียญ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ วัดบ้านไร่ มาให้ดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดง นะครับ สร้างเมื่อปี สองห้าสามหก นะครับ ที่วัดบ้านไร่ ครับ ก็ฝาก ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง Lung num ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ฝากกดกระดิ่งให้ลุงด้วยนะครับ <coughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ เรามาดูรายละเอียดนะครับ เหรียญนี้นะครับ มีชื่อรุ่นว่า <coughs> รุ่นกูให้ทำนะครับ นี่ครับ เหรียญนะครับ เป็นทรงรูปไข่นะครับ ขอบนะครับ มีสันนูนนะครับ ขึ้นรอบนะครับ แล้วมีเม็ดไข่ปลานะครับ อยู่รอบเหรียญเลย แล้วก็มีเส้นนูนอีกเส้นหนึ่งรอบเป็นอยู่รอบในนะครับ ของเม็ดไข่ปลา ครับ ตรงกลางนะครับ มีรูปพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณนะครับ ครึ่งองค์นะครับ หน้าตรง นะครับ นี่ครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนเขียนว่าหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ นี่ครับ ข้างล่างนะครับ เขียนว่า รุ่นกูให้ทำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาดูด้านหลังนะครับ <coughs> ด้านหลังนะครับ ขอบข้างนี้ยกขึ้นเป็นสันนะครับ นี่ครับ <coughs> ตรงกลางนะครับ มียันใหญ่อยู่หกตัวนะครับ นี่ครับ มียันใหญ่นะครับ อยู่หกตัว <coughs> ข้างบนนะครับ เขียนว่าผู้บูชา รวยลูกเดียวนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ เขียนว่าวัดบ้านไร่ <coughs> สองห้าสามหกนะครับ <coughs> นี่ครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณนะครับ ได้ สร้างเอาไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่ครับ รอยตัดนะครับ จะต้องเป็นแบบ <coughs> ธรรมชาตินะครับ <coughs> รอยตัดจะต้องเป็นรอยแบบธรรมชาตินะครับ ครับ รอยเจาะนะครับ ก็ต้องเป็นรูเล็กๆอย่างนี้ แล้วมีรอยปิ้นขึ้นมานะครับ นี่ครับ ซึ่งด้านหลังนี้นะครับก็เขียนว่า ผู้บูชารวยลูกเดียวนะครับผู้ที่บูชาไปก็ก็ขอให้ได้รวยลูกเดียวนะครับ นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ลุงที่เข้ามาดูก็ขอให้รวยลูกเดียวนะครับ ครับก็ฝากขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับ คลิปหน้านะครับ เรามาดูว่าลุงจะนำเหรียญอะไรมาให้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ เหรียญหน้าเรามาดูกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ